ปลายัง
เชื่อแล้วไม่บอกเอ้ยบอกแล้วไม่เชื่อ
เขียวปื้ด
เขียวพืช
ตัวใหญ่เลย
ไหนไหนไหน
ไปแล้ว
เฮ้ยบอกแล้วว่านั่ง
นั่นน่ะ
นี่ เอฟ ซี ตักมาให้เต็มอะไรไม่ได้ เอฟ ซี
กี่ตัวได้สิบแปดตัว
ไม่ถึงสิบตัวแต่ว่าก็ใช้ได้สักห้าตัว
อืมจะได้กันต่อไปไปเลยกันคลิปต่อไปว่า
ได้ไหม
เอฟ ซี จะได้เพิ่มสักยี่สิบแปดตัวไหมไปเลยกันทุกคน
มาดูกันว่าคลิปที่สอง เอฟ ซี จะได้เพิ่มหรือเปล่า
อืม
พอคลิปแรกมันยาวแล้วมันก็เลยตัดมาเป็นคลิปที่สอง
มัน
เราไปดูกันต่อว่าจะได้เพิ่มมันไหม กดไลค์กดแชร์ถึงเราพาไอ้นู่นมาเราใช้ไม่ได้แต่เราก็ใช้ใช้นี่ได้เหมือนกันเนาะ
อืมตัวใหญ่กว่าตัวนี้แล้ว
ไปทุกคนย่อยย่อยพ่อพันเลยเนาะ
อืม
หยาบทุกคนหยาบ
หยาบไป
ได้เอา
น้องได้เหล่าจังว่า
เอฟ ซี อย่าเก็บเดินเองเพราะว่ามันฟองอยู่ข้างนี้พี่
น้ำห่วยห่วยเรียบร้อยหมดเลยมึง
เออ เดี๋ยวมันจะกินเลยฟองกันไหน
เข้าข้าม
รอมันเจอลูกมันตัวนี้ลูกอีสานใส่ไปก่อนมึงจ้า
ใส่มา
ใส่ไปก่อน
ลูกอีสานยังวะ
ลูกอีสาน เดี๋ยวมันจะกินเลยตัวเก๋ๆแล้วเอ็น เอฟ ซี มันไปก็เก๋ๆ
ไหนลูกอีสานฮึ อย่าเก็บเดินเองเลย น้ำมันน้ำมันในนั้นนะ น้ำมันลงลิงลงลิง
ลงลิงลงลิง
อืม
มันหวยดิ เอฟซีอย่าเก็บหวยเลยให้เห็นฟองก่อน ถ้าเห็นฟองนี่มันข้าผางชึงเลย ปลามก่อหวดแล้วเลยเนาะ
อืม
น้ำใหญ่ตรงนี้
อยู่ในรั้วเนอะ
น่าอยู่ในรวน ตาปลามันอย่างไร
อ๋อยากนะในรั้วต้องปลามา
แต่เราปลามาช่วยเลยไม่ใช่
อืม
เดี๋ยวมันไปก่อนว่ามันประชุมไหมคน
น่าจะไม่อ่ะไม่แน่นะแต่ว่าอยู่ลึกมันนี้
ไม่แน่อ่ะมันอาจจะนอนอยู่ก็หน่อย
มัน นู่นอยู่ในร่องปาล์มทุกคน
โอ้โหทุกคนดู เอายากนะทุกคนเออ
ลองล้วงไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ก่อน ตายก่อนตายก่อน ไม่โฟกัสมันจะ จิ้ม ได้ไหมได้
อยู่ในร่องปาล์มเลย
จะทำเพื่อทีนี้เงียดล้วงเลย
เดี๋ยวเอาหน้าปกเลย
เอาเอาเอาเลย
อยู่ในร่องปาล์มทุกคนเอาไหน
ไม่รู้มันประชุมได้ยังทุกคนน่าจะตัวใหญ่อย่างนี้เนาะ
อยู่เรียมไหน
เข้าไปดูกันหน่อยได้ไหม
ได้นั่นนะทุกคนเห็นไหม
อยู่ไหมเจ้า
ไม่แน่ใจนะมันเหยียดนู่นอยู่ในร่องปาล์มเอาแขวกเอานิ้วแขวกมาเลย
แขวกอะไรเนี่ย เออพื้นที่เต็มเลยเรา
เรียบร้อย
เอาจะไป
มองเลยแขวกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงล็อกคลิปก่อน
ทุกคนว่าหน้ามีตัวไหมเดี๋ยวนี้อืม อยู่ในรูต้นปาล์มทุกคนอืม น้ำมันท่วมน้ำมันนองไหม ไปไปเลยกันว่าตีได้เพิ่มไหม
นั่นทุกคนประชุมไหมโอ้พันนักเดียวทุกคนประชุมไหมได้เรา
ลูกไม้เหรอ
พ่อพันไหมลูกพี่
อืม
อืมอันนี้อ๋อลูกพัน ปล่อยวางตัวนี้เนาะ
ปล่อยลูกลูกพันเอง
ตัวนี้มันให้มันผสมต่อ
อืม
เพราะมันไม่เข้าสูตรทุกคนไปต่อ ตรงนี้นะไม่มีแล้วมั้งเห็นป่ะเราหลบไปข้างหลังดีกว่าข้างหลังนุ่งพองหลายอันเลย
นี่นี่เนาะ
อะไร นกเลย
มึงจะได้วอด
เดี๋ยวมีตายเลยก่อนนก
สามวอดเลย
นกอะไร ไหนนก
ไปแล้ว
นกอะไร โอ้นกบินล่าแล้ววอดหลอกวอดทุกคนมึงจ้า
ปวดอยู่ในต้นปาล์มไหมเหรอ
นี่ไม่ได้ก่อนแป๊บเดียวลูกพี่ เดี๋ยวมีล้วงเลยก่อนหาหนู มันมาทำอะไรตรงนั้นน่ะ
ไม่รู้
ไอ้เพื่อนมาทำอะไรเพื่อน เอามึงจ่าถือถือถือมึงอะไรก่อนไปชุมไหม ของมันคุ้นหนัดเนาะ เดี๋ยวมันน้ำใสเราเลยเห็นนะทุกคนโอ้สองวดมึงจ้า
อืมนี่คน
สามมึงจ้า
สามดู
ต้นเดียวสามฟองทุกคนดู
ได้ปลามอย่ายังกี่ตัว
ไม่รู้แต่ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้คนสามฟอง
ลองล้วงเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ละเอียด
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรกโอนได้เห็นปลาทำได้
ลองลองเล็กทุกคนเล่นปลานูสอง
แต่ว่าเราไม่ใช่สามนะมึงจ้าสี่รานุเวียน
เวียนรอบเลยรอบกอเลย
เวียนโคน
ไอ้ไม่เล่นน้ำเลย
ยังไงเลยดิ
อืม
ล้วงเร็วด้วยมือนะ
เออช่วงเลย
เห็นว่าถ้าว่ามีก็เห็น ถ้าไม่เห็นก็มี
อืม
ไอ้กัดไอ้กัดไก่อีกเลยนะ เดี๋ยวไปเด็กกัดก่อน
มาเลยทุก
เลยดิ
เราล้วงเลยดิปลาน่าจะนอนอยู่มั้ง จะล้วงได้ไหมล้วน
ลงไม่ได้
น่าจะมีโอกาสนอนอยู่ตรงนี้ว่ะ
เราว่ากันมีมีโอกาสนอนใต้คุณ
เพราะว่าตรงนี้ไม่น่ามีหรอ น้ำปลามันแทงไม่เจอ
น้ำปาล์ม ของก็ป่าจากของเราป่าปาล์ม
อืม หรอน้ำปลามแทง น้ำจากมันไม่แทงแต่น้ำปลามันแทงจ้ะ
มัน
แล้วก็มันอยู่ลึกลามจ้ะ
อยู่ลักอยู่ลงลึกเลยปะนั้น
ดูนั่นนะ
อืม
ดูนี้ทุกคนเป็นเราทำยากเอฟซี
จำยากนั่น
ยากกว่าต้นไทรเลยเอฟซี
อืม
ประกาศน้ำปาล์ม
ปลากัดน้ำปาล์ม
ในนี่วดนี้ทุกคน
วดพึ่งโก
อืม เอาเพื่อทุกคนเออและเอายากจะตายเหรอ
เอายากที่ ไปเลยตัวอื่นว่า
เหรอทุกคนเออ
เอายากแรง
เนี่ยจะเว้นคูณแล้วทุกคน
เลยพรีเมีย
ได้หรือไม่ไปเลยดิ
อืม
นอน นอน ไปฝั่งนู้นเอาอย่างเราไป ที่เราพ้นไม่เดียวเราเราไปใช้นวลที่เดิมยาไป ที่ตรงหญ้าเดียวเราไม่เห็นว่าอะไรยัง ไปทุกคนเรากลับไปเลย ว่าเราจะได้หรือไม่ เชื่อมันเห็นเราไปตรงนั้นได้ได้ไงน้องจ๋าเนาะ
อืม
มีไหมอือหือ
เห็นตอนนั้น
อือหือ เอาหน่อย โอ้โห วัดเลยกลางน้ำมีรุนกันนะถ้าว่าไม่เทือนนั่นเนาะ
อืม อืม
ลูกพี่ ขอบหญ้านี้เชื่อมเงียดลองเลย ดักให้ดี เข้าเหลี่ยมไม่สวย เราไล่ไปเรื่อยๆ เรื่องเงียดจัดการเอง มาเงียดจัดการเองก็ได้มาเอาถึงอย่า ลูกพี่แป๊บนึง เดี๋ยวมีคนจัดการเองมา ลูกพี่หลีกก่อน
ต้องถึงมือต้องถึงเมืองบางเยียดเลยเหรอ
เอาทุกคน เออไหนๆมึงเงียดมาแล้วเงียดต้องโชว์ตึงหน่อย ลูกพี่เงียดโชว์ไปข้างหน้าทีนะ เอาหน่อยเลยไหมยังปลาไหมจ้า
อืมปลายัง
เชื่อแล้วไม่บอกเอ้ยบอกแล้วไม่เชื่อ
เขียวปื้ด
เขียวพืช
ตัวใหญ่เลย
ไหนไหนไหม
เห็นแล้ว
เฮ้ยบอกแล้วว่าง่าย
นั่นน่ะ นี่
อืมนี่ทุกคน
เอาหน่อยไหมปลา
หางใบ
อืม
พี่เห็นไหม
โพไหมใบโพ
อืม
ใบโพไหม
ใบโพครับ
ว้าใบโพเริ่มจ้า
อ๋อใส่ถุง
เนี่ยเว้ย
ใบโพไหม
ไม่พบพี่เดี๋ยวว่า ได้ไหมลูกพี่ ฮะ
หาบังเอียดมันปื้อแพ้เด็กเลย
มันจะที่มันจ้ะ เนี่ยออกมาถึงไหมนี่นะดิ หรือว่าเล็งเอาเฉยเลย
ไปหมดแล้ว
ไปหมดเลย
จริงเหรอเอาเรียบร้อยทุกคน
มาปวดหนามวยจบไป
เดี๋ยวพูไหมเดี๋ยว
มาเลย
พูไหม
ฟู
ปล่อย
ฟู
ไหนไปพู
ไม่รู้อยู่ไหนหมดเลย
ของจ่าเราแล้วล่ะทุกคน
อืม
เงียบทุกคนเออ
บอกเลยว่าจะเก็ก
ไปได้เลย เห็นหวดลอยลอยบ้างไหม หวดลอยหวดลอย
นี่นี่ชะรอยตะบูตายเลยปลาโมงตะบูตายเลยอืมนี่
จริงเหรอ ไหน ใครทำอ่ะ
ตั้งอยู่รักเดียว
บอกเลยวันนี้ช้อนน้ำก้นเลยผมจะ
หลาบ
ได้ไหมพี่
พวกนี้มันดูในสีน้ำรู้เลยพวกนี้มันลงวับเดียวเลยทุกคน
กองลอยเลยนะ
อืม
กองลอยบ้านหมด บ้านอยู่บางกลาง
พวกนี้หมอจริง ของแท้ ที่กิ่งปาล์มนี่เหรอ
อืม
โอ้ยากมั้งอยู่ดิ
เข้าไปแล้วจ้ะ
ไหนเลยปลาดิ
เอา
ติดแล้ว
ปิดเลย
เนี่ยโอเคทุกคน เอฟ ซี จัดมา สามสิบแปดตัว ถือว่าจะได้อยู่น้ำมันท่วมทุกคน
ฮะ
ก็เลยได้มาประมาณนี้ที่จริงมันได้เยอะกว่านี้โอ้มีตัวใหญ่ด้วยทุกคน โอเค
น้อยว้า ว้ามึงจ่าพวกนี้
เอฟ ซี เจอกองพอดีเหรอโอเคไปเลยดิ
มีตัวไหมอ่ะ มึงจ่า
ฮะ
พวกนี้บอกเลยว่าอัลลอฮ์บัด
เข้าได้ไหม
ตายไปชุมแล้วเดี๋ยวว่า
อ่าไปประชุมแล้วปะนั้น
อ่ามีตัวมึงเห็นว่ามึงจ่า
เอาเนี่ยจ้าเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นแต่ตัวก่อน
โอ้กองอะไรปะนั้นอ่ะ
ข้างนอกหรอนี่น
อืมน้ำเปลือบอืม
น้ำบาน อืมอืมเริ่มแล้วมึงจ่าเดินหยาบเองแหละ
อืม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 
ตาไปเลย
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็
ไปกับบ้านหมดแล้วจ้า
เรียบร้อยแล้ว
พ่อพันพ่อเหนื่อย
น้ำท่วมได้มาพอพอหอมปากหอมคอ
ไปแล้วคนหนึ่ง
ยี่สิบตัวโอเคอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและไปเลยคลิปต่อๆไปกันเลยไปเลย